ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ค่ะมาค่ะไปดูบ้านใหม่ของยายเนาะ บ้านใหม่ของยาย อันนี้มาหลังบ้านนะคะ มาหลังบ้านค่ะ ว้าย เสร็จและบ่สร้าง เสร็จและบ่ ครับ โอ้ยคือเหลื่อมตาแท้ ข้างบนเขาเอาแบบนั้นบ่ เราบอกเอาแบบนั้นสิ ข้างบนนะบ่ ช่างลือเขาบอกเอาแบบนั้นบ่ เช็ดทับเรียบร้อยแล้วนะข้างในแต่ยังกระเบื้อง เดี๋ยวจะให้ช่างเขา เอ่อ ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังครับ
เดี๋ยวจะมา อันนี้อีก สุกเลยไหมคะเนี่ยข้างใน กระเบื้องเขายังไปซื้อเลย
อ๋อด้านนอกนี่ทาสีหมดแล้ว แต่ ขออนุญาตนะคะช่าง โอ้ทาสี โอ้ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ แล้วจะใส่ แบบนี้เลยใช่ไหมป้าหลอง
จ้า
โอ้กระดอกแบบนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้นะคะ สีสวยนะคะสีเย็นตา
แล้วใครนอนนี่อ่ะแม่
ไม่มีใครมั้งป้าลองน่าจะทำเป็นห้องรับแขก
ยายนี่แหละจะมานอนนี่
ยายใช่ไหม
ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็นอนนี่
โอ้ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็นอนเลย
มันเข้าไม่ได้เลยมันเมื่อย
เมื่อยไลฟ์สดเหรอ
<laughs> เออเมื่อยไลฟ์สดแล้วก็นอนเลยค่ะ
เมื่อยไลฟ์สดแล้วก็จะนอนเลยค่ะ
แม่ แล้วตรง มันจะเข้าไปยังไง
ฮะ ก็เข้าไปตรงนี้ไง นี่
อันนี้ยังไม่เสร็จเราจะเข้าไปทำข้างใน
เดี๋ยวไปลองให้เสร็จด้านในก่อนเนี่ยไฟติดเรียบร้อยนะคะเอฟซี
แต่มันก็เหม็นยังเหม็นสี ก็เหลือแต่ปูกระเบื้องค่ะ
อ๋อก็ปูกระเบื้อง
นี่กระเบื้องนี่
อืม
นอกนั้นเสร็จหมดแล้วค่ะ
กระเบื้องสีไหนป้าลอง
สีขาว
กระเบื้องสีขาวเหรอ อ๋อแผ่นใหญ่หรือว่าแผ่นเล็ก
อาสีควันบุหรี่ค่ะ
สีควันบุหรี่
เป็นจังไหน
อืมงาม
ฮะ เอาแบบนี้ไหม
แต่เวลาเวลาป้าลองเข้ามาไลฟ์สดนะเสียงมันจะก้องเนาะ
ก็มาข้างนอกไม่ได้ยินไงคะ
อ๋อ
เราปิดเสียงเลย
อืม
เราจะร้องเพลงหรืออะไรก็ไม่มีใครรู้เราพูดค่อยๆก็ก้อง
มันมันจะได้ไม่รบกวนคนอื่น ขนาดเราพูดตอนนี้นะคะมันก็ก้องนะคะ เอฟ ซี
อ่า
นี่ค่ะ
อันนี้ห้อง
บ้านป้าลอง
ทำไมเราปิดตรงนั้นอ๋อ แอนถ้าเราปิดเราต้องปิดกระจก
ก็เป็นห้องเลยค่ะลูก นี่นะคะไฟสามดวงนะคะหน้าต่างก็ สามบาน สามปล่องสามช่องนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ถ้าปูกระเบื้องเสร็จนี่ยิ่งจะสวยกว่านี้นะคะ เนี่ยแล้วก็มาดามก็น่าจะเอา เขาเรียกว่าอะไร โซฟาเนาะโซฟามานั่งไลฟ์สดตรงนี้นะคะ เอฟ ซี
ตะลืออันนี้นะเจ้าแทกเบิ่งเอาบ่จักอะไรเจ้าเขียนให้ค่อยนะค่อยว่าบ่เป็นได้ เขียนใส่กระดาษเลยบ่ค่อยสั่งได้ไปซื้อที่ เนาะ
เข้ามาแล้วอยากนอนเลยนะคะ เอฟ ซี หาวนอนเลย
ไม่ บ่แม่นได้เข้าไปเลยยัง อันว่าตะอันสักเม็ดสักอันนั้นนะค่อยจังสิได้ ไปซื้อกระเบื้องถูก แค่ห้องนี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย